ให้น้องๆมาเรียนรู้ก่อน อันดับแรกเราต้องรู้เรื่องสเกลกันนะ High Grade ตัวย่อคือ
อือฮึ
เอช จีสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
แต่ถ้าสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย เปลี่ยนเป็น อาร์ จี คือ Real Grade เห็นว่า detail มันต่างกันเยอะเลย mechanic ชุดเกราะต่างๆ ละเอียดขึ้นมากๆ ในไซส์นี้นะบางคนสะดวกเก็บไซส์นี้ก็จะเล่น
ค่ะ อืม
อาร์ จี เสมอไป หรือ เอช จี ก็ได้ อาร์ จี เนี่ยยังยังออกไม่เยอะ
อือฮึ
แต่เอช จี ออกลืมเลย Master Grade Master Grade จะตัวใหญ่ detail ดี อันนี้ก็ออกมาเยอะ ไว้เก่งๆ ต่อ เอช จี สัก สองสามตัวมาต่อ Master Grade เลยก็ได้
ลายอะไรเงี้ยคือดีคอหมดเลยเหรอพี่
ใช่
อ่า
เอา เอ็ม จี เป็นคนละกล่อง
โอ้
เลือกเอานะ เอาตัวไหนแต่แบบ
หนูเลือกได้เลยเหรอ
เลือกได้เลือกได้
หนูมือสั่นเลย
มือสั่นเวอร์เวนเนอร์
<laughs> ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
ผมเด็กบอยแบนด์อยู่แล้ว ต้องกันดั้มวิง มันเป็นภาคที่ฉายช่องเก้าแล้วเราดู ตัวกลางเลยครับ มันแปลงร่างเป็นเครื่องบินได้ ดูแลของเล่นของสะสมของคุณด้วย JAB Premium Grade และ JAB Mess Eraser JAB Premium Grade สามร้อยสี่สิบเก้า บาท JAB Mess Eraser หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ